ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Alvisoat My Tarot ดวงความรักที่ดีสามารถออกแบบกันได้
ครอบครัว Alvisoat My Tarot ทุกๆท่านและคนที่ตามมาจากแฟนเพจ Facebook Alvisoat My Tarot and Lucky Candle นะจ๊ะ วันนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงความรักประจำครึ่งเดือนหลังของเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้กับชาวราศีเมษค่ะ สิงห์ธนู หรือชาวราศีธาตุไฟนะ โดยการอ่านวันนี้จะเป็นการอ่านแบบ general reading ไม่สามารถเกิดขึ้นที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งได้นะคะ มันเป็นดวงโดยรวม เพราะฉะนั้นเก็บเกี่ยวคำแนะนำดีๆไปปรับใช้อะไรที่ดีเอาไปอะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งไว้ที่ตรงนี้ รับชมรับฟังให้เป็น guideline ชีวิตนะจ๊ะ เป็นกำลังใจฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องเราด้วยนะ โดยการอ่านวันนี้จะแบ่งมาทั้งหมดสาม route นะ คือคนโสด คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน และคนมีคู่สถานการณ์อาจจะสลับกันได้ vice versa นะคะ สลับกันได้หมดนะคะ เพราะมันเป็นดวงโดยรวม general reading สามารถกดคลิกรายละเอียดต่างๆได้ที่ description เลยนะ มีทั้งการทำ timestamp ให้ แล้วก็ในส่วนของการเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์การแบ่งโหราศาสตร์ตะวันตกให้แบบชัดเจนไปดูกันได้นะจ๊ะ อ่ะ เรามาเริ่มที่ คนโสดก่อน คนโสดสถานการณ์ความรักของคนโสดเป็นอย่างไรบ้างฮะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคนโสดในอดีต ในช่วงที่เราไม่เจอกันเนี่ย ความรักความสัมพันธ์ของคุณมันเป็นอย่างไรจ๊ะ ไพ่ขึ้นพลังงานของตัว Page of Pentacle นะคะ คนโสดบางท่านดูรู้สึกว่าช่วงนี้เริ่มเหงาๆ เริ่มรู้สึกแบบเหนื่อยๆ fail ๆ เหมือนว่าอยากจะได้ใครสักคนมาดูแลหัวใจนะคะ ดูมีอารมณ์เปลี่ยวๆแบบเหงาๆ The Magician เหมือนก็มีคนคุยแหละ แต่เหมือนว่ายังไม่เจอคนที่ถูกใจ ยังไม่เจอคนที่ใช่ บางท่านมีการดีลกับสายฝอทั้งหลายนะคะ ต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นทั้งหลายดูแล้วเหมือนเป็น Six of Wands ที่ดูๆแล้วเหมือนยังหาความชัดเจนไม่ได้แล้วก็คือคุยๆกันแบบหอมปากหอมคอเฉยๆแต่ว่ายังไม่คิดที่จะพัฒนาความรักความสัมพันธ์เป็นคนโสดที่ค่อนข้างที่จะดูแบบว่ามี choice เลือกเยอะเหมือนกันนะ Temperance นี่สับรางเก่งพอสมควรเลยแหละอืมเหมือนตอนนี้คุณก็ค่อนข้างที่จะไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรักเท่าไหร่แต่ถามว่ามีคุยไหมก็มีแต่ว่ายังไม่คิดว่าลง detail ว่าต้องเป็นคนคนนี้ก็เลยยังไม่อยู่ในช่วงของคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเหมือนตอนนี้คุณให้ให้เวลากับตัวเองอะค่ะให้เวลาตัวเองเป็นตัวกำหนด The Lover ขึ้นนะเหมือนว่าที่ผ่านมาเหมือนคุณรู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยเจอแต่ความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เจอแต่พวกเจ้าชู้เข้ามาหลอกเจอแต่ความสัมพันธ์ที่มันแย่ๆทำให้คุณไม่กล้าเปิดใจรับใครเข้ามาในช่วงเวลานี้ พลังงานของ Seven of Cups เจอแต่พวกผีอะเจอลูกผีลูกคนน่ะเยอะจนแบบว่า ไม่โอเคไม่อยากจะเปิดใจให้ใครในตอนนี้ก็เลยมุ่งหน้า ตั้งใจหาเงินทำงานไปแต่ก็มีอารมณ์แบบเปิดใจคุยกับคนนู้นคนนี้นะแต่ว่าก็ไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนไม่ได้แบบว่าเปิด open ให้เหมือนเมื่อก่อนเท่าไหร่ก็เลยดูว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยที่ผ่านมามันเหมือนเป็นช่วงแค่อารมณ์เหงาแรกๆเฉยๆแต่ถามว่าพอมีคนเข้ามาอยากสานสัมพันธ์คุณจะคิดจะสานสัมพันธ์เขาไหมก็ยังอะจ้ะอืม ขอดูไพ่พลังงานของตัว ในเดือนนี้หน่อยในครึ่งเดือนหลังหน่อยสิบ สิบห้าวันเนี่ยสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรต่อคะไพ่ขึ้น The Three Mace Four of Wands Knave of Pentacles Ace of Swords Sunlight Reverse Nine of Cups Reverse เรามองว่าหน้าไพ่เนี่ยจากสถานการณ์หน้าไพ่เนี่ยเอ่อในช่วงเดือนนี้ในช่วงสิบห้าวันนี้เร็วๆนี้แล้วกันเร็วๆนี้แล้วกันเป็นไพ่พลังงานของหนึ่งดาบเร็วๆนี้มันจะมีอะไรบางอย่างเปลี่ยนแปลงแบบกระชัดกระทันหันแบบคุณไม่ทันตั้งตัวกลายเป็นสี่ดาบที่คุณฟื้นฮิวตัวเองไม่ทัน เอ่อไพ่พลังงานของคิงถือเหรียญอาจจะเป็นเรื่องของคนเก่าๆวนเวียนกลับเข้ามาในชีวิต ไพ่ Sunlight Reverse เหมือนกันเป็นไพ่พลังงานของรักเก่าๆวนเวียนกลับเข้ามาเพราะว่าถ้า Sunlight มันขึ้นแบบนี้มันจะแปลว่าการเริ่มต้นใหม่แต่ถ้ามันวนมาแบบเนี้ยแสดงว่ามันเป็นเรื่องของคนเก่าๆวนเวียนกลับเข้ามา Nine of Cups Reverse อีก กับหัวอีกคนรักของคุณค่อนข้างที่จะเป็นคนที่เออยังไงดีล่ะ คนที่เข้ามาเป็นคนเก่าๆของคุณเป็นคนที่คุณยังติดค้างคาใจกับเขาคุณเคยแบบว่าอยากจะให้เขากลับเข้ามาแล้วเขาก็ไม่กลับเข้ามาสักทีอยู่ๆเขาวนกลับมาหาคุณดื้อๆมันเกิดอะไรเป็นพลังงานของ ทีเมสขึ้นมีไพ่พลังงานทีเมสขึ้นใบแรกมันเลยมองว่าสถานการณ์บทสรุป outcome เป็นไพ่ของตัว Seven of Cups มีคนเก่าๆวนเวียนกลับเข้ามาแน่นอน มีไพ่พลังงานของคนเก่าๆวนเวียนกลับเข้ามาแน่นอนมองดูแล้วว่ามาในทิศทางที่ค่อนข้างจะมีรูปแบบของการที่ยังคลุมเครือในความสัมพันธ์มามาหายหายอ่ะถ้าคุณอยากจะติดต่อกับเขาก็ลองติดต่อดูเอาแต่ว่าโอ๊ตเป็นแนะนำว่าไม่อยากให้เข้าไปยุ่งดีกว่าจบแล้วคือจบเพราะว่ามันค่อนข้างจะดู toxic มากเลยในเรื่องของความสัมพันธ์ครั้งนี้คนเก่าๆของคุณวนเวียนเข้ามาบ่อยมากเลยในช่วงเวลานี้มองมองดูแล้วว่าไม่ค่อยได้ชัดเจนกับคุณเท่าไหร่แต่มองแล้วว่าอย่าเข้าไปเล่นเลยดีกว่าอืม ขอดูไพ่พลังงานของตัว ในเดือนนี้หน่อยว่าเอาคำบทสรุปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง บทสรุปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างคะ อ่า Ace of Cups Hierophant เขาบอกว่ามันจะมีทั้งความรักใหม่และความรักเก่าเข้ามา The Justice นะคะมันเป็นเรื่องของการที่คุณต้องตัดสินใจทำอะไรบางอย่างด้วยตัวของคุณเองว่าคุณจะเอาไงกับคนที่เข้ามาดีคนเก่าของคุณ Hierophant อาจจะเป็นชาวราศีพฤษภก็ได้ Ten of Cups มันเหมือนเป็นความรักความสัมพันธ์ที่เอ่อมีเรื่องของคนเก่าๆเรื่องของอะไรเนี่ยแหละเข้ามาแล้วก็คนใหม่ๆที่เข้ามาค่อนข้างจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะ The World M Two of Wands เนี่ยมันเป็นมาจากสื่อโซเชียลมีเดียหรืออาจจะเป็นรักต่างชาติก็ได้ส่วนคนเก่าๆมองดูแล้วว่าคุณก็คงไม่เอาละค่ะคุณเป็น Seven of Wands นะคือปกป้องตัวเองสุดฤทธิ์อะอย่าเข้ามายุ่งกับฉันอะไรอย่างเงี้ยทำให้คุณค่อนข้างจะดูฉันเลยดูว่าทำให้คุณค่อนข้างจะค่อนข้างจะดูเหมือนว่า อาจจะมีเรื่องวุ่นวาย อาจจะมีเรื่องอะไรหลาย ๆ อย่างที่เข้ามากระทบกับคุณด้วยอาจจะเป็นเรื่องของงาน อาจจะต้องเรื่องของตอนนี้อาจจะเลือกงานหรือเรื่องของความรักดี เพราะว่ามันดูมันบริหารจัดการตัวเองไม่ไม่ได้ และอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเป็นคนเก่าคุณก็ตัดออกไปเลยอ่ะคุณไม่เอาคุณเบื่อหน่ายคุณเป็น Four of Cups ด้วยอ่ะคุณเบื่อหน่ายในความรักความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ที่เขากลับเข้ามาฉันก็ดูรู้ว่า คือเคยชอบเคยอยากได้เขากลับมา แต่คือตอนนี้รู้สึกว่าไม่โอเคไม่เอาแล้วเขาบินมาบนถ้วยอ่ะถ้วยที่มันถ้วยมันมีบินอ่ะที่มันมีปีกอะค่ะบินมาหาคุณแต่คุณก็ยังเลือกเมินเฉย คุณมี choice อีกหลาย choice ที่คุณสามารถเล่นกับได้สามารถศึกษาดูใจกับคนพวกนี้ได้ แต่คุณก็ยังไม่ศึกษาดูใจใครตอนนี้คุณต้องการปลดปล่อยชีวิตอยู่กับตัวเอง แล้วก็เรื่องงานซะส่วนใหญ่นะคะ อืม ขอดูไพ่พลังงานของตัว ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์หน่อย ไอ้เพิ่งขอไปดูไพ่ของตัว Romance ก่อน Romance Angel Oracle Card อยากให้คำแนะนำอะไรกับเรา ไพ่ Romance Angel Oracle อยากแนะนำอะไรกับเราจ๊ะ การเริ่มต้นใหม่ความรักความสัมพันธ์ที่ดีจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อคุณเปิดใจของคุณ และยอมรับสิ่งที่มันผิดพลาด ถ้าคนเก่าๆของคุณพิจารณาดูแล้วว่าใช้ว่ายังไปต่อกันได้ก็ลองเปิดใจ แต่ถ้ารู้สึกว่ามันค่อนข้างจะมีอะไรหลายอย่างที่ยังไม่คลิกยังไม่ชัวร์ก็อาจจะกลุ่มเขาเป็นรูปแบบของเพื่อนหรือพี่น้องไปก่อนก็ได้ ถ้าคุณยังไม่พร้อม หรือคุณเลือกที่จะตัดเขาก็ได้เขาบอกให้คุณเคลียร์พลังงานเก่าๆออกไปค่ะ พลังงานที่คุณไม่ดี พลังงานที่มันแย่ๆ energy ต่างๆ ที่มันรู้สึกไม่โอเค ด้านลบต่างๆ เคลียร์มันออกไปให้หมดจ้า เพื่อที่คุณจะได้เริ่มต้นใหม่อะไรบางอย่าง ถ้าสมมติว่าคุณมีปัญหาเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เพื่อนฝูงพร้อมจะช่วยเหลือคุณ พร้อมที่จะแบบเข้าหาคุณ ทุกๆ คนพร้อมที่จะช่วยเหลือยื่นมือหาคุณขอให้คุณยื่นมือไปหาเขาแค่นั้นแหละค่ะ เพราะฉะนั้นถ้ามันมีเรื่องปัญหาความรักเก่าๆ หรือคุณรู้สึกไม่สบายใจปรึกษาเพื่อนฝูงได้นะคะ อืม ขอดูไพ่พลังงานของตัว Romance Angel Oracle Card ไปแล้วก็ขอดูไพ่ของตัว ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาหน่อย ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาอยู่ในราศีอะไรคะ สามารถเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาได้ที่ description นะ อาจจะเป็นชาวราศีมีนก็ได้นะ Pisces Virgo คนราศีกันย์ Gemini ราศีมิถุน ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาอยู่ในราศีดังต่อไปนี้นะคะ ราศีมีน ราศีมิถุน และราศีกันย์ สามารถเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ข้างล่างที่ description ถ้าไม่ใช่คนในลัคนาดังต่อไปนี้อาจจะเป็นคนนิสัยประเภทนี้คือ เป็นคนที่ค่อนข้างจะเอ่อมีสองบุคลิกในตัวอาจจะอารมณ์ค่อนข้างจะสวิงอยู่บ่อยครั้ง ด้วยควบพลังงานของชาวราศีมีนเข้าไปแล้วก็ชาวราศี ชาวราศีมิถุนเข้าไปค่อนข้างจะเป็นคนที่เออเขาเรียกไงอ่ะมี มีเขาเรียกว่าอารมณ์สองขั้วอาจจะเป็นคนสองบุคลิกเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวอารมณ์ค่อนข้างจะแปรปรวนขี้น้อยใจง่ายค่อนข้างจะดราม่าเก่งก็เป็นคนที่ใส่ใจรายละเอียดคนรอบข้างดีเป็นคนค่อนข้างจะมีโลกส่วนตัวสูงเพราะว่าได้พลังงานของราศีกันเข้าไปช่วยเป็นคนที่ค่อนข้างจะเป็นโลกส่วนตัวสูงมีโลกส่วนตัวสูงเป็นคนที่คิด มุมคิดมุมอ่านเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะแบบฉลาดนะแต่เป็นคนที่มีอะไรแล้วเลือกเลือกที่จะเงียบอืมเป็นคนแบบเนี้ยที่จะเข้ามาหาคุณอ่ะอ่านจากหน้าไพ่สามใบนี้นะ อ้าวขอดูกันหน่อยว่าแล้วคนมีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนล่ะสถานการณ์ความรักของคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นอย่างไร สถานการณ์คนคุยความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไรบ้างเจ้าขา สถานการณ์คนคุยความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นอย่างไรบ้าง Ace of Pentacles ค่ะ Five of Swords Page of Wands Ace of Cups Four of Pentacles ค่ะ The Fool Death เรามองว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ในอดีตเนี่ย เราแปลได้สองกรณีนะกรณีแรกคือคนที่ คบหาดูใจคุยคุยกันมามากกว่าสามเดือนเรามองว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ทั้งตัวเองไม่ไหวในความสัมพันธ์แล้วเดินออกและอีกเวทีหนึ่งคือยังเลือกที่จะยืนอยู่แล้วก็ไปต่อในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แบบที่ไม่คาดหวังอะไร เรามองว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์มันเป็นเดอะฟูลที่คนสองคนยังหาข้อสรุปในความรักความสัมพันธ์นี้ไม่ได้ทั้งๆที่ศึกษาดูใจกันมานานในระดับหนึ่งแล้ว Four Pentacle Five of Swords เอ่อหนึ่งเด็กถือไม้เท้าแล้วก็หนึ่งเหรียญ เรามองว่าไพ่พวกนี้เป็นไพ่ของการที่เราอาจจะมีความคิดที่อยากจะยังสู้กับเขาอีกเพราะว่า Four of Swords ไอ้ Four of Pentacle เนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่สับสนคือหึงหวงแหละคืออารมณ์แบบว่ายังไม่ปล่อยวางยังไม่เอายังสับสนอยู่ มีการสับสนยังไม่ปล่อยวางยังอยากจะไปก็ใจนึงอยากจะไปเป็นไพ่แปดถ้วยแล้วแหละแต่อีกใจนึงก็ยังอยากจะอยู่มันเลยสับสนเป็นไพ่สี่ถ้วยไอ้สี่สี่เหรียญขึ้นเด็กถือเหรียญอยากจะมองไปก่อนอยากจะดูไปก่อนเรื่อยๆยังไม่รีบร้อนในความสัมพันธ์แต่ไพ่เดทเนี่ยมันบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ครั้งใหญ่ในชีวิตของคุณ อะไรบางอย่างที่มันสิ้นสุดลงมันจะมีการพัฒนากันต่อมากขึ้นหรือตัวคุณอาจจะขอจบหรือตัวคุณอาจจะไปเลยก็ได้เพราะฉะนั้นมันแปลได้สองกรณีคือตัวคุณไม่ไหวแล้วตัวคุณก็ไปตัวคุณยังอดทนได้อยู่ตัวคุณก็รอแล้วก็มีการพัฒนากันเริ่มแบบว่ามีการพูดคุยกันแล้วเราแปลไพ่ออกมาเป็นสองกรณีอืม ขอดูหน่อยสิว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณในช่วงเดือนนี้ในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยสถานการณ์ความรักมันเป็นอย่างไรจ๊ะ High Priestess Reverse Queen of Wands King of Swords Six of Wands Reverse Seven of Swords Reverse ว้าว The Emperor Reverse ทำไมวันนี้ Reverse เยอะจัง Knave of Cups โอ้โห เราต้องพูดตรงๆเลยว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ มันค่อนข้างที่จะไม่ได้ยืดหยุ่น และก็ค่อนข้างที่จะไม่ได้สวยหรู เราจะอ่านไพ่แบบตรงๆนะคะ คือ <coughs> High Priestess เนี่ย เรายังมองว่ามันเป็นไพ่ของเรื่องของความลับความสัมพันธ์ที่เป็นเรื่องลับๆ อาจจะเป็นเรื่องของการที่มีมือที่สามหรือสถานการณ์ความสัมพันธ์เป็นรักสามเศร้าได้ เพราะขึ้นมันลงในตำแหน่งของไพ่พลังงานของ Seven of Swords Seven of Swords ต่อให้มันหัวกลับหรือมันไม่หัวกลับ มันก็แปลตรงตัวว่าความรักความสัมพันธ์ต้องเลิกลาหรือความรักความสัมพันธ์ไม่ซื่อสัตย์เกิดขึ้น รักสามเศร้าได้ หรือไม่หรือดูแล้วความรักความสัมพันธ์ไม่กล้าเปิดเผยก็ได้ แต่ The Emperor Reverse เนี่ยน่ากลัว อืม แทนตัวซุสไพ่พลังงานของเทพซุสแต่ซุสก็รู้อยู่แล้วว่าเทพซุสเป็นคนยังไง เป็นคนเจ้าชู้ เจ้าอารมณ์ เพราะฉะนั้นพอ reverse กลับมาในเรื่องของความรักกับหัวในเรื่องของความรักแบบนี้ เราแปลได้ว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันมีเรื่องของบุคคลที่สามมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้อง Queen of Wands King of Swords คุณรู้สึกว่าคู่ของคุณหรือคนคุยของคุณอยู่ตอนเนี้ย มันค่อนข้างจะเอาแน่เอานอนในการสมหวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ไม่ได้ บวกทั้งคนเก่าๆของคุณหรือเขาก็วนเวียนกลับเข้ามาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อีก ต่อด้วยไพ่พลังงานของ Queen of Wands Queen of Wands เนี่ยเรายังมองว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย มันดูในรูปแบบของการที่นานกว่าจะได้พบความรักดีๆ หรือนานกว่าจะได้สานสัมพันธ์ กลายเป็น Six of Swords ที่อยู่ไพ่ใบที่สี่ที่บอกคุณว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ อาจจะเป็นตัวคุณที่ไม่เอาต่อในเรื่องของความรักครั้งนี้ อาจจะตัวคุณที่ยอมแพ้และเดินออกมา ความรักความสัมพันธ์อาจจะไม่ยั่งยืนอย่างที่คุณหวังก็เป็นไปได้ ในช่วง สิบหก วัน ในช่วง สิบห้า วันหลังจากนี้ตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบ คุณจะได้รับรู้อะไรบางอย่างที่เป็นเรื่องอย่างเรื่องอย่างพวกเนี้ยที่โอ๊ตพูดมา แล้วทำให้คุณตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง อาจจะจบหรือว่ามีการระแวงเกิดขึ้นในเรื่องของความรัก มีการเริ่มระแวงเกิดขึ้นนั่นแหละ แล้วถามหน่อยจะจบไหม หรือว่าคุณจะยังไงต่อ อ่ะ The Moonlight จบ คุณอาจจะรู้สึกว่าไม่โอเค แล้วก็กลายเป็นไพ่พลังงานของ Six of Wands ไอ้ Six of Swords เดินหน้าออกมาไม่เอาแล้วในความสัมพันธ์ครั้งนี้อะค่ะ อืม ขอดูไพ่พลังงานของตัว บทสรุปเอาคำครั้งนี้หน่อย บทสรุปเอาคำครั้งนี้จะเป็นอย่างไรต่อคะ Three of Pentacles Reverse The Tower Reverse The Chariot โอ้ยไพ่วันนี้ทำทำไมวันนี้น้องกระต่ายเขารุนแรงจังเลย Four of Cups Queen of Pentacles Reverse Five of Wands Reverse จริงๆนะฉันมองรู้สึกว่าฉันสับไพ่เราดีกว่า รู้สึกว่าวันนี้น้องกระต่ายเกรี้ยวกราดเหลือเกินกับคนมีคู่คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเหมือนน้องเขาจะเตือนว่าเฮ้ยเธอเธอจะเล่นจริงๆหรอเธอจะคบกับคนคนนี้จริงๆหรอ Four of Pentacles ขึ้นด้วยเขาบอกเนี่ยน้องกระต่ายออกมาพูดเลยว่าเฮ้ย Three of Wands Three of Pentacles เนี่ยเธอดูดีๆนะว่าคนของคนน่ะของคุณที่คุณดิวอยู่เนี่ยความรักความสัมพันธ์น่ะมันค่อนข้างจะดูรู้สึกว่าเธอทุ่มเทให้เขามากเกินไปหรือเปล่า The Tower กลับหัวอีกมาในรูปแบบของการที่เธอทุ่มเทมากเกินไปเธอต้องดูและเช็ครายละเอียดดีๆว่าเขามีคู่ครองหรือว่าเขามีเรื่องของคนอื่นไหม เพราะ The เพราะไพ่พลังงานของ Chariot มันแทนด้วยของพลังงานของเทพมา เทพมาหรือเทพพลังงานสงครามเนี่ยก็ค่อนข้างจะเจ้าชู้นะเอาจริงๆเจ้าชู้เหมือนกันแล้วค่อนข้างที่จะดูเป็นไพ่พลังงานที่ครบซ้อนถ้าจะถามว่าเทพมากับเทพแอเรียสอะกับเทพ อันนี้ วีนัสหรืออโฟไดอะที่เป็นไพ่ของตัว The Lover เขาแอบเล่นชู้กันจนได้ลูกของมาอีลอสเราเลยมองจากไพ่ตรงนี้ว่าถ้าตามในอิงในตำนานเทพกรีกของไพ่อะก็คือไพ่ทาโร่ของตัว Chariot อะมันก็มีความหมายว่าเจ้าชู้เงียบๆเจ้าชู้นิ่งๆอารมณ์เป็นพวกรักทางไกลใครที่เป็นรักทางไกลอาจจะต้องดูดีๆ Four of Swords ไอ้ Four of Cups เขาบอกว่าอย่าเพิ่งใจร้อนให้ดูกระต่ายบอกว่ากระต่ายสำหรับนี้บอกว่าอย่าเพิ่งใจร้อนให้ดูเชิงไปก่อนให้สืบข่าวให้แน่ชัดว่าเขามีคนอื่นไหมแต่ถ้าเขาไม่มีคนอื่น ก็อย่าเพิ่งถ้าถ้ารู้สึกว่าเขามีคนอื่นก็อย่าเพิ่งไปทะเลาะกับเขาเป็น Five of Wands อย่าเพิ่งไปลงหูลงหางตีกับเขาให้เป็น Queen of Pentacles หัวกลับไปก่อนคืออยู่ในรูปแบบของการที่ เออ อดทนกับคนรักอะอดทนไปก่อนนิดนึงแล้วค่อยแบบว่าต่อสู้กับเขาเขาจะเปิดเผยทุกอย่างออกมาเองถ้าสมมติว่าคุณเข้าไปแบบบุ๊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 บกับเขาเลยสุดท้ายแล้วมันก็คือจบแล้วคุณอยากจบแบบนั้นก็ได้ไม่ได้ว่ากันแต่ว่า Four of Pentacles ฉันคิดว่าคนคนนี้ของคุณในเรื่องของคนที่เข้ามาเป็นมือที่สามเนี่ยอาจจะเป็นคนเก่าๆของเขามากกว่าหรือเขาเป็นคนที่ยังลืมคนรักเก่าไม่ได้ยังมีพลังงานของการลืมคนรักเก่าไม่ได้กำลังตัดสินใจลืมกำลังตัดสินใจทำอะไรบางอย่างอยู่แต่มองดูแล้วเขาน่าจะตัดของเขาได้นะเพราะขึ้นพลังงานของ Ace of Pentacles อ่ะคือตัดได้แหละอืมแต่ว่าก็ต้องให้เวลาเขาหน่อยนะคะแต่มองมองดูแล้วว่าก็อยู่ที่ตัวคุณว่าตัวคุณอยากจะจบไหมหรือว่าอยากจะรอเขานะคะอืม โอกาสถ้ารอก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ โอกาสที่ไม่เอาแล้วรู้สึกอยากจะจบอยู่ที่ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ อาจจะห่างกันไม่มากที่เหลือมันอยู่ที่ตัวคุณเป็นคนตัดสินใจที่เหลือมันอยู่ที่ปัจจัยภายนอกเอ่อสภาพแวดล้อมของพวกคุณด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ไปดูเอาแล้วกันนะคะ ขอดูหน่อยว่าไพ่พลังงานของตัว Romance Angel Oracle เนี่ยอยากจะให้คำแนะนำอะไรกับเรา ไพ่ Romance Angel Oracle Card อยากให้คำแนะนำอะไรกับเราจ๊ะ ไพ่บอกว่าการพูดคุยกันการเคลียร์กันในเรื่องของความสัมพันธ์ให้มันชัดเจนมันเป็นสิ่งที่สำคัญนะ Healing Family Issue มันจะได้มีการเปิดเผยในเรื่องของความรู้สึกมากกว่านี้ มันจะได้เลื่อนคลาสจากคนที่เป็นคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกลายเป็นคนมีแฟนกลายเป็นคนรักที่มันเต็มตัวสักที Very soon เร็วๆนี้คุณจะต้องมีการปรับความเข้าใจมีการพูดคุยกัน อะไรที่มันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ดี มันจะมีเข้าหาคุณในเร็วๆนี้ สิ่งหลังจากนี้คือพลังงานความรักความสัมพันธ์ที่คุณจะต้อง ทดสอบตัวเองกับเขาว่าเขากับคุณเหมาะสมที่จะเป็นคู่ครองกันหรือเปล่า ถ้ามีการพูดคุยแล้วมันไม่คลิกคุณสามารถเดินหน้าออกมา แล้วก็ไปต่อในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ได้เลย ในความรักความสัมพันธ์ใหม่ๆได้เลย คุณไม่ต้องซีเรียส ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาอยู่ราศีอะไรคะ สามารถเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาได้ที่ description ด้านล่างเลยนะ ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาอยู่ในราศีอะไรเอ่ย Pisces ราศีมีน Virgo คนราศีกันค่ะ มิถุนค่ะ Gemini ราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาอยู่ในราศีดังต่อไปนี้นะ มีน มีน มิถุน แล้วก็กันนะคะ ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์อยู่ในราศีดังต่อไปนี้ สามารถเช็คได้ที่ description ด้านล่างเลยนะ หรือเขาอาจจะเป็นคนค่อนข้างจะเป็นคนที่มีอารมณ์ อารมณ์แบบสวิงบ่อย เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีโลกพื้นที่ส่วนตัวสูง เป็นคนที่ค่อนข้างจะโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินซะส่วนใหญ่ ในเรื่องของความรักอาจจะมาคุยกับคุณบ้าง แต่ก็ไม่ได้สม่ำเสมออะไรอย่างเงี้ย คนพวกนี้ที่เป็นรักทางไกลทั้งหลายที่คุณเจอ ไปกันต่อโค้งสุดท้ายสำหรับ คนมีคู่ คนมีคู่ชาวธาตุไฟสถานการณ์ในอดีตของคุณ คนมีคู่คนมีประเด็น ประเด็นที่คุณเจอในอดีตของพวกคุณมันเป็นอย่างไรคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ความรักความสัมพันธ์ในอดีตของคุณมันเป็นอย่างไร High Priestess มีอะไรน้อยใจกันอีกเนี่ย พลังงานของเอ่อ Sunlight แล้วก็ Nine of Cups มันเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์ที่ ถ้าเป็นคู่ก็ต้องมีการที่จะต้องประคับประคองความรักความสัมพันธ์ดีๆหน่อยนะคะ พลังงานของเก้าถ้วยเนี่ย แล้วมันออกมากับพลังงานของตัว Nine of Swords เนี่ย มันยังดูรู้สึกว่าตัวเราค่อนข้างจะเฟลกับคนรักของเราเหมือนว่ามันมีอะไรบางอย่างที่เปลี่ยนไปเหมือนเขาขาดการติดต่อคุณไปหรือว่าคนรักทางไกลทั้งหลายของคุณมันเหมือนว่ามันมีอะไรบางอย่างที่จับโป๊แตกได้หรือเปล่าว่ามันมีเรื่องของบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องหรือเปล่า เพราะว่า The Lover จริงๆไพ่ The Lover มันเป็นไพ่ที่ดีแหละ แต่มันมาในตำแหน่งที่ไม่ดีไง มันมาในตำแหน่งของไพ่ของตัว King เอ๋นายถือเหรียญเนี่ย มันเลยมองว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณอ่ะ มันรู้สึกว่าต้องประคับประคองความรักกันมากกว่านี้ ต้องมีการยืดหยุ่นกันมากกว่านี้ มีการพูดคุยกันมากกว่านี้ ในอดีตของคุณตอนนี้มันเหมือนว่าใครบางคนขาดช่วงการติดต่อกันไป แล้วคุณอาจจะระแวงเขาได้คิดมากเครียดกับเขา เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาเคยมีประเด็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มีเรื่องของบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้อง คุณกลัวว่าประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยเดิมหรือเปล่า มันเลยค่อนข้างหรือคุณอาจจะเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้กับคนอื่นแล้วมาเจอกับคนนี้ คุณก็เลยค่อนข้างจะแบบว่าเครียดและค่อนข้างที่จะดู อารมณ์แบบว่า เออคิดมากในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ว่าการที่เขาหายไปแบบนี้ มันมีเรื่องอะไรที่แบบนี้เข้ามาเกี่ยวข้องหรือเปล่า เพราะ High Priestess ก็ขึ้นว่าคุณคิดมาก คุณเก็บกด แล้วไพ่ของ The Lover ก็เป็นเรื่องของคนรักเก่าๆ คนรักที่เป็นเรื่องของบุคคลที่สามมือที่สามที่มันมีความรักความสัมพันธ์ที่มีเรื่องของมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องอะไรเงี้ย ก็เลยมองว่าเป็นเวทีนั้นบวกกับพลังงานของ Six of Wands รักทางไกลที่ไม่ค่อยติดต่อกัน Nine of Cups กับ Nine of Nine of Pentacles Reverse กับ Sunlight Reverse เนี่ยเราก็มองว่าแนวโน้มความสัมพันธ์มันไปด้านนั้น เพราะว่าการติดต่อกันไม่มีการยืดหยุ่นในเรื่องของความรักไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยทำให้ตัวคุณค่อนข้างรู้สึกว่าเฮ้ยมันไปต่อมันเป็นอะไรเกิดขึ้นในความรักของพวกคุณหรือเปล่าอะไรเงี้ย ขอดูไพ่หน่อยค่ะว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรต่อคะในช่วงเดือนนี้ ในช่วงครึ่งเดือนหลังเป็นอย่างไรคะ เอ่อ Ace of Pentacles ฉันรู้สึกว่าคำตอบของคุณน่าจะได้คำตอบมาแหละไพ่พลังงานของ Knave of Pentacles ก็ขึ้น อัศวินถือเหรียญมาบอกว่าอย่าเพิ่งรีบร้อน เบื่อหน่าย รู้ว่าเบื่อหน่ายในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่อยากจะเคลียร์ แต่นายแต่แต่เอ๊ะถือเหรียญหรือว่าแปดเหรียญเนี่ยเขาเลยบอกว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันจะต้องมีการที่ประคองกันค่อยๆคุย ค่อยๆอดทน Queen of Cup มันจะมีการพัฒนาความรักความสัมพันธ์ในทิศทางที่กลับมาดีมากขึ้น บางท่านที่ทะเลาะกัน บางท่านที่ขอลดสถานะกันลง ช่วงครึ่งเดือนหลังน่าจะมีโอกาสได้กลับมาพูดคุยอีกครั้ง ไพ่พลังงานของ The Magician ขึ้นการพูดคุยพลังงานดาวพุธดาวสื่อสาร การกลับเข้ามาพูดคุยเพื่อหาข้อสรุปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ อย่าเพิ่งรีบร้อน อย่าเพิ่งด่วนสรุป ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเป็นไพ่หนึ่งเป็นไพ่ของเด็กถือเหรียญ อัศวินถือเอ๊ะ Queen ถือดาบหรือราชินีถือดาบเนี่ย ระวังในเรื่องของอารมณ์ในการพูดคุยกับคนรัก King ถือถ้วยใจเย็นๆ และค่อยๆ มองปัญหาที่เกิดขึ้น แล้วคุณจะผ่านปัญหาไปได้ด้วยดี Big Wand ตัวข้างหลังอ่ะคือพลังงานของความรักความสัมพันธ์ที่จะต้องใจเย็นๆ ทุกอย่างมันเป็นแบบ คิดการไกลอ่ะคิดงานใหญ่ใจต้องนิ่งนิดใจต้องนิ่งนิดนึงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อย่างเงี้ย ก็มีส่วนที่ว่าคุณค่อนข้างจะอารมณ์ร้อนได้ง่ายเพราะ Queen of Queen of Swords มันเป็นตัวประเด็นที่อารมณ์ขาดสติได้ง่าย เพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆถ้ามีการกลับมาพูดคุยกัน อืม เพราะ King ถือถ้วยเนี่ยเราบอกว่าความรักความสัมพันธ์น่ะ ตัวคุณค่อนข้างจะดูรู้สึกว่ายังไม่ค่อยมั่นใจ ยังไม่ค่อยโอเค ที่จะแบบว่าพูดคุยกับเขาหรือจะให้โอกาสเขาบางท่านที่แบบว่าเจอเหตุการณ์รักมือที่สามไปแล้วก็จบกันไป แล้วก็คิดจะกลับเข้ามาหรือว่าขอลดสถานะนะ แต่มองดูแล้วว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณน่ะ ยังไงครึ่งเดือนหลังมันก็ต้องเคลียร์แล้วก็ต้องใจเย็นๆด้วย ในเรื่องของความสัมพันธ์อ่ะคือต้องใจเย็นๆด้วย การพูดคุยการอะไรต้องอย่าอย่ามีน้ำโหอย่ามีน้ำอย่ามีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้อง ยิ่งเป็นชาวธาตุไฟช่วงนี้ดาวพุธย้ายแบบวิปริตเลย ย้ายย้ายมาเข้าราศีกันเนี่ยเดี๋ยวไม่รู้เดี๋ยวก็จะเข้าเดี๋ยวก็จะออกอีก ช่วงประมาณกลางเดือนนี้แหละ อืมช่วงประมาณวันที่สิบหก สิบเจ็ดนี่แหละเดี๋ยวก็ออกอีกคราวก็ย้ายไปอีกคราวนี้มันเลยทำให้คุณสับสนได้เพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆสับสนได้ง่ายสื่อสารผิดพลาดได้ง่ายอันเนี้ยต้องระวัง ขอดูบทสรุปหน่อยเอาคำบทสรุปคือไพ่พลังงานของ Ace of Cups Milky Way ค่ะ สามดาบอืมการพูดคุยกับเขาแล้วคุณอาจจะมีข้อสิ้นสุดลงบางท่าน Seven of Swords Reverse ขึ้นด้วย บางท่านถ้าคิดจะไม่ไปต่อ ก็อาจจะจบความรักความสัมพันธ์ลง เพราะว่า King of Wands King of Swords มันเหมือนแบบว่าคุณได้เคลียร์ไปหมดแล้วแล้วไพ่พลังงานของ The Emperor Reverse ด้วยมันเลยเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มันเหมือนเคลียร์กันแล้วตัวคุณตัดสินใจที่จะไม่เอาต่อในความสัมพันธ์เพราะว่ามันมีสามดาบมันแล้วไม่มีเจ็ดดาบที่เป็นความรักไม่ซื่อสัตย์ King ถือดาบเป็นการที่ตัดสินใจเด็ดขาดบวกกับไพ่พลังงาน The Emperor เทพสุดหัวกลับคุณไม่โอเคกับการที่เขาทำแบบนี้ Queen ถือไม้เท้าเริ่มที่จะพอเริ่มที่จะแบบออกห่าง Queen ถือไม้เท้าเนี่ยมันเป็นไพ่พลังงานของการตัดสินใจที่จะแบบพอจบ เพราะว่ารู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ไม่โอเค แต่ Milky Way กับไพ่พลังงานของหนึ่งถ้วย ให้คุณลอง ค่อยๆคิดก่อนดีกว่าถ้าสมมุติจะตัดแล้วมันมานั่งเสียใจทีหลังอันนั้นคุณก็ต้องยอมรับตัวเองให้ได้นะว่าคุณทำแล้วคุณเลือกแล้วแล้วถ้าคุณยังไม่โอเคยังไม่กล้าตัดสินใจลองคุยกับเขาลองอะไรกับเขาดูก่อนว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นเธอจะแก้ไขยังไงถ้าเธอ ถ้าเธอไม่คิดจะกลับฉันก็พร้อมที่จะตัดอันนี้โอเคแต่ว่าถ้าคุณแบบอยู่ๆดื้อๆตัดเลยอันนี้แล้วมานั่งร้องไห้ทีหลังทั้งๆที่เขายังไม่ได้อธิบายอะไรก็ต้องมานั่งร้องไห้อีกอันนี้ก็ยังไม่โอเคเหมือนกันเพราะฉะนั้นคุยกับเขาให้เรียบร้อยว่าจะเอาไงต่อในความรักครั้งนี้นะคะ ขอดูไพ่พลังงานของตัว Romance หน่อย Romance Angel Oracle การอยากให้คำแนะนำอะไรกับคุณคะ ไพ่ Romance Angel Oracle อยากให้คำแนะนำอะไรกับเรา เขาบอกว่าพลังงานความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้จะต้องมีการเคลียร์กันจะมีต้องมีการ attention หรือมีการอะไรหลายๆอย่างที่ให้คนสองคนเข้าใจกันมากขึ้น ภาระ relationship มันไปต่อได้นะความรักครั้งนี้แต่ต้องมีการยืดหยุ่นนิดนึงจะต้องมีการพูดคุยนิดนึงมองว่าตัวเขาน่าจะตัด choice ที่เขามีปัญหาอยู่อาจจะเป็นเรื่องของคนรักมือที่สามแล้วเข้ามาคุยกับคุณแล้วก็กลับมาคุยกับคุณขอโอกาสคุณอยู่ที่ตัวคุณเป็นคนตัดสินใจจะให้โอกาสหรือให้อภัยเขาหรือเปล่านะคะจากไพ่ใบนี้ก็ต้องดูกันอีกทีหนึ่ง Playfulness ค่ะการความสัมพันธ์จะกลับมามีการเคลียร์ปัญหาที่เกิดขึ้นเรื่องของการที่ไม่เข้าใจกันเรื่องของการที่มีปัญหาเรื่องมือที่สามอะไรต่างๆที่มันมีปัญหากันช่วงนี้จะกลับมาเคลียร์กันอยู่ที่ตัวคุณแล้วกันว่าตัวคุณจะพร้อมให้โอกาสเขาหรือเปล่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ขอดูไพ่พลังงานของตัว ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาหน่อยสามารถเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาได้ที่ description ด้านล่างนะ Gemini ค่ะ ราศีมิถุน Cancer คนกรกฎ Libra คนราศีตุล ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาอยู่ในราศีดังต่อไปนี้ Gemini มิถุน กรกฎ และราศีตุล สามารถเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาได้ที่ description ด้านล่างเลยนะ อ่าจบลงไปแล้วสำหรับการพยากรณ์ดวงความรักประจำ ครึ่งเดือนหลังของเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ ให้กับชาวราศีธาตุไฟทุกๆท่านนะคะ วันนี้ขอขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปพยากรณ์วันนี้ทั้งคนส่องทั้งคนราศีธาตุไฟ ผิดพลาดประการใดต้องขอโทษและขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ มันเป็นดวงโดยรวมเนาะสลับกันได้ทั้ง General Reading แล้วก็ Vice Versa สลับกันได้หมด เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากดูเพื่อความบันเทิง แล้วก็อะไรที่เก็บเกี่ยวไปเป็น guideline ตัวเองได้ก็เอาไปใช้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าดูแลตัวเองดีๆนะ บ๊ายบาย